ท่านผู้ชมครับ ผมตื่นมาตอนเย็น เสียงใครครับ ไม่คุ้นเลย เสียงไม่คุ้นเลยครับผมให้ท่านผู้ชมไปดูก่อนแต่ อุ้ย ครับ ทำไม ตะลือก็ตะลือยังไม่ตื่นนะครับตะลือยังไม่ตื่น ท่านผู้ชมครับ ดูครับ ข้างนอกแขกเยอะมากเลยครับผมไม่กล้าไปไม่งั้นกลัวติดโควิด ผมเขาจะพกพาโควิดที่จะกับท่านผู้ชม ตะลือก็หลับอยู่นะครับตะลือเขายังไม่ตื่นเลย ไปครับ แม่ใช่ครับ ตะลือเขาหา ตะลือเขายังหลับอยู่นะครับตะลือนี่แม่งตื่นช้ากว่าเพื่อนจริง ท่านผู้ชมครับ นี่ก็กระบะตะลือ อันนั้นก็รถผมนะครับ อันนี้ก็รถครูฝึกว่ายน้ำผู้หญิง ดูครับ ดู เอาของเล่น เอาของเล่นตั้งไว้แล้วตะลือ เอ้ย ดูครับรองเท้า ซื้อมาแม่งไม่เคยใช้สักอัน ดูครับของเล่น เดี๋ยวเขาเหยียบแล้วเจ็บแล้ว ดูครับของเล่นนี้เต็มเลย อันนี้ของผมใช่ไหมครับ โอ้โหดูนี่ครับ นี่นี่มันกองเป็นกองเลย ครับ ครับเห็นไหมครับ ช่างเบิร์ดเขาหลับอยู่ ช่างเบิร์ดเขาเขาง่วงนอนมากเขาก็เลยหลับเขาทำงานมาเหนื่อยๆครับ เขาทำงานมาเหนื่อยๆครับเขาก็เลย งีบหลับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีอะ มันน่าผมดูที่ไม่รู้คน request อยากให้ผมทำงานไทย งานไทยเลมโชว์สองพันสิบเจ็ดงั้นเหรอ ผมดูเลยครับแค่นั้นให้ไปดูช่องไฟได้เอ็มซีไทยครับมีไทยแลนด์ไฟได้เอ็มซีไทยแลนด์เขามีทูบเบอร์ทุกคนมาครับอย่างเช่นน้าปิ่นโตแบงกาโมซีบิง แล้วก็อะไรมากๆมายครับอะไรมากๆมาย เออผมเป็นแฟนคลับแบงกาโมครับ ไม่รู้ชอบช่องช่องอะไรก็ไม่รู้สองศูนย์สามมาไม่ก็ไม่รู้ ช่องอะไรสองศูนย์สามอะไรมาวะ สองศูนย์สามแบดหรือสองสองศูนย์สามวะผมไม่รู้ครับช่องสองศูนย์สามมันสักอย่างนี่มาไหมก็ไม่รู้ผมยังไม่เห็นหน้าเลย ไม่รู้ ซี จี จี หนึ่งสี่หนึ่งสองไม่รู้มาไหม คือนักแค่เกม Free Fire ครับแม่งไม่แค่ค่า พับจี เลย แม่งไม่เคยแค่คักพับจีให้ดูเลย ไม่รู้ช่องพบพาซ่าช่องยามาตั้มมาไหมก็ไม่รู้ คันมากครับ คัน จะบอกว่าตะลือเลี้ยงอยู่ที่ทำงานนะ ผมนี่วิ่งเลย อะไรเช็ดเช็ดเช็ดตัว ครับตะลือตื่นแล้วครับตะลือตื่นแล้ว รวมตะลือตก นี่ก็มีมี่นะคะ มาใหม่นะครับ นี่ก็มีมี่นะคะ ก็เป็นผีครับ นี่ นี่คือทีมงานใหม่นะครับนี่คือทีมงานใหม่นะครับ ตะลือก็ตื่นตั้งแต่ชาติก่อนครับ อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย ดีเลย นี่คุณพ่อตุมาชีเขาชื่อตุมาชีครับตุมา ท่านผู้ชมครับ พอได้สั่งผลจำรักไว้มาเรียบร้อยครับเป็นน้ำเป็นตุ๊กตาสบางเลย กูรีบไปต่อ ครับท่านผู้ชม
น้องมิน มาเช็ดหัวเช็ดไปทำร่างกายนี่ทำไมเช็ดเช็ดทำไมอยู่วะบอกกันนะบอกไปเลย
ตกใจ ครับดูครับ
นี่ทำไมอยู่วะ
ของเล่นอันนี้เป็น
น้ำกับความนี่นะ
อันนี้เป็นโต๊ะประชุมใช่ไหมครับนี่ตะลือเอามาเล่น โต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะประชุมตะลือเอามาตั้งไว้ เฮ้ย เบื่อ เราอย่าเล่นไปที่สกิลที่เสียได้นะครับ
น้องวิน้องน้องวิติดเวทมากใช่ไหม นะ
ท่านผู้ชมครับ ตะลือติดตะลือติดเฟรดดี้สกิลตี้บีมากเลย รูแท่งท้องแตงฟอร์มชิ่งเล่นเกมเลย ส่วนมากตะลือจูจะดูเฟรดดี้สกิลตี้บีนะครับ ไม่ได้ดูอะไรเลย วันวันดูแต่เฟรดดี้สกิลตี้บี ครับวันในแตงในในช่อง Thanks for Fishing ในกลุ่ม Thanks for Fishing ในในกลุ่มคลิปอะครับตือจะดูแต่ Freddy Security Breach ในช่อง Thanks for Fishing เลย ทำไมทำไมตอนลืมไม่ไปดูช่องอะไรสองศูนย์สามวะ ก็ดีกว่าดิ แม่ง เขาเป็นคนที่รู้จักไฟไหมครับต้องให้คนที่รู้จักไฟได้มาเล่น ทำไมตอนลือจะ ผมดูเลยครับไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย Thanks for Thanks for Fishing อะ มันไม่มีตอนน่ากลัวแล้วครับมีตอนตลกตลกอ่ะ ปลั๊กนี่ก็ไม่เคยเสียบถึง อีเสียบไป เออกว่าจะเสียบ ได้ ผมจะเปิดไฟก่อนนะครับ เปิดไฟ โอเค ตอนนี้ผมจะดู ผมจะดูครับผมผมจำไม่ได้แน่เลยสองศูนย์สามท่านผู้ชมช่วยดูนะครับ ผมดูช่องสองศูนย์สามประจำเลยกับแบงกาโมครับแบงกาโมทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ใช่แบงกาโมที่เป็น ใบญี่ปุ่นญี่ปุ่นใบใบไอแบบปุทุย นี่ครับผมพิมพ์ว่า dark web มันไม่มีเลย แล้วแต่ดูออกมาจากไหน ผมจะให้ท่านผู้ชมรู้ครับท่านผู้ชมอาจจะรู้จักแบงกาโมแล้วแต่ท่านผู้ชมผมอาจจะรู้ไหมครับอะไรคือสองศูนย์สามผมยังไม่รู้เลยอะไรคือสองศูนย์สาม อะไรช่องอะไรนะจุดจุดจุดอะไรวะสองศูนย์สามอะไร ผมจำไม่ได้แล้วแบทถึงสองสามวะ ผมจำได้จำจำได้ว่าสามสองศูนย์ไม่ใช่เหรอ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ คนที่แชทแชทจมจมแชทแชทจมไม่ดี ท่านผู้ชมอาจจะรู้จักช่อง เอฟ ซี Thailand ไหมครับ Five Nights เอฟ ซี Thailand นี่ไง ช่องอะไรสองศูนย์สามเนี่ยผมจำไม่ได้นะ ให้ท่านผู้ชมดูครับ นั่นไงว่าและสองศูนย์สาม
ซิก้ารวมวิตามินเอเซนส์
โฆษณาไม่กดส้นเท้าอ่ะ นี่ครับช่องนี้ ท่านผู้ชมดูครับช่องนี้ที่ผมดูเลย ที่ผมดูประจำเลย มีแต่ Freddy Security Breach แต่เนี่ย โอเคไฟในทุกภาคเลยครับเนี่ยครับดู แถมเขา cast Poppy Playtime ด้วยนะครับดูครับ นี่ครับ Kissy Missy Poppy Playtime บูตี้บอลนะครับ ก็ cast เกมก็เก็ตเขา cast เกมด้วยนะครับ cast เกมทุกเกมเลยนะครับ เขาก็เลยเขา cast เขาไปเปิดหน้าดูด้วยเขาเป็นหน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนไร นี่ครับ ชีครับ นี่ครับเขา cast เกมอะไรก็ไม่รู้ นี่ นี่ไง เอา ตอนที่เก้า นั่นใครครับผมไม่รู้จัก ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ
โอม
มันก็คือโตมาชี ลืมมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาตั้งนานแล้ว
น่าตะลึงน่ากลัวมาก
อืม
แรง ผมจะไม่โชว์ดูกันมีความคนที่กลัวผีครับเขาก็เลย อืมแต่มีแม่ง
น่าน่ากลัวไหนน่ากลัวเลย
นี่ไง ต่อไปผมจะดูจงจะช่วงช่วงชี ช่วงช่วงชีครับ แต่เลยเขาชอบดูช่องนี้ครับชอบดูครับแต่เลยเขาเชียร์โตมา
ว้าว
ตอนนี้เขาติดเฟรดดี้สกิลตี้บีบมาเลยครับเดี๋ยวนี้เขาก็เลย
บ้า
เขาก็เลยก็แค่ท่านผู้ชมดู บ้าเลย ดูครับคนบุกลุกคนบุกลุก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ
ไอ้ควายลือ
และวันนี้ก็มาถึงครับ
อ้วนน่ะ
นู่นนู่นหน้านู่นหน้าหน้าเหมือนหมาเนอะ ดูเอออ้วนแล้วเลย ดูครับผีผี ผีหมาไปแล้วครับเย่ผีหมาไปแล้ว ดูครับนู่นเสียงเสียงเสียง ไอ้โอ้ดลูโอน อ้วนโอน โอนจริงอุ้ยครับดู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 เดี๋ยวมาขับจักรยานล้มหลาดูดูดูคนบ้าไปแล้วดูคนบ้าไปดู คนบ้าไปดูครับคนบ้าไปแล้ว คนบ้ามันหนีไปแล้ว คนบ้ามันหนีไปแล้วครับคนโง่คนโง่ครับไอ้โง่ขี้หมา ครับดูครับไอ้คนไอ้คนโง่มันเดินไม่ระวังตกหลุมครับดู ขอให้ท่านผู้ชมดูตะลือตกบ้านครับ สมหน้าตกหลุม นี่ครับดูเลย ผมสมน้ำหน้ามาก ดูครับดู ดูครับสมหน้า ตกบ้านเองตกหลุมเดินไม่ดูทาง ท่านผู้ชมดูเลย ให้ท่านผู้ชมตลกไปเลย มันจะได้รู้ซะบ้าง ทำไมไม่ขึ้นวะ ท่านผู้ชมครับมันไม่ขึ้นอีกแล้วครับ
ภาพอะไร ภาพเลย
ดูครับเดี๋ยวจะตกหลุมครับเดินไม่ดูทาง
เห็นจริงเห็นจริงกูไม่พูดเล่นกูเห็นจริง สายสิญจน์นี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่เชือก เชือกเหรอ เชือก เชือก เนี่ยได้ยินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงครับท่านผู้ชมมัน ขอจะได้ท่านผู้ชมดูเลย เดินไม่ระวังตกหลุม
โอม
ไปเลย
เธอได้ยินเธอได้ยินเหตุการณ์ทุก
ไปจื้อ
ตาลือด่าโอมาเธอแอบฟังที่หน้าต่าง
ไปเลย
เดินไม่ดูทาง ได้ยิน
ไปเลยไปเหนือคือ
คุณอยากคิดเนี่ย
ผมบอกตะลืออีกอีกอีกคลิปนึงเด็บอีกบ้านนึงตะลือมีคนชื่อตะลืออีก ตะลือไป เราเราไปข้างนอกไป ท่านผู้ชมครับไปดูแบบตะลือตัวปลอมจ้ะไปจุยจุบจุย ถ้าตะลือ ตะลือเห็นแขกตะลือเห็นแขกมากมายก่ายกองหน้าที่ทำงานไหม
ใช่ไปดูสิ ใช่เพื่อจะพาไปดูแขกมากมายไก่กอง หน้าที่ทำงานนะครับ ก็มาที่นี่ครับแขกมากมายไก่
ตะลือไม่ใส่รองตะลือไม่ใส่รองเท้าอ่ะเนี่ย อ้ายผมเจ็บเท้า ผมเจ็บเท้าตะลือ ผมเหยียบหินผมเหยียบหิน ไม่รอแล้ว ครับนี่คือแขกมากมายก่ายกอง
เพื่อชาวบ้านเนอร์นี่
ครับเป็นเบียร์อี้ เบียร์อี้ อืมอืมอะไร รถรถกระบะเหมือนของตะลือนะ รถกระบะเหมือนของตะลือเลย ตะลือควัน รถกระบะ